สถานการณ์ของไวรัสโควิดมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้การทำ Digital Workplace เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มันสามารถที่จะ access ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต มีการออกแบบให้สามารถรองรับการทำงานแบบ work from home work anywhere ตัว Digital Workplace ในองค์กรนะครับ จริงๆ แล้วมันอาจจะต้องเริ่มจากทางผู้บริหารนะครับ ก็คือจะต้องเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมันก่อนนะครับว่าตัว Digital Workplace เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร พอมองภาพตรงนี้ออกแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดมาเป็นนโยบายต่างๆ รวมไปถึงก่อนที่จะกำหนดนโยบาย อาจจะต้องพิจารณาถึงในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ เช่นสถานการณ์ของไวรัสโควิดมันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้การทำ Digital Workplace เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเห็นผลแล้วไงครับว่าถ้าไม่ทำก็อาจจะอยู่ลำบากไม่มีการปรับตัวนะครับ พอเรามีนโยบายจากผู้ใหญ่ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมีการกำหนดแผนงานต่างๆ เพื่อกระตุ้นแล้วก็ใช้ในการทำแผนฝึกอบรมว่าเราควรจะต้องมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง มาช่วยในการทำ Digital Workplace อะไรที่เหมาะสมในการประชุม เครื่องมืออะไรที่เหมาะสมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ต่างๆ แลกเปลี่ยนการส่งข้อมูลไฟล์ให้กันนอกเหนือจากอีเมลอะไรต่างๆ เช่นการเอาคลาวด์มาใช้ การเอาซอฟต์แวร์อื่นๆ สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เช่นตัว Jira ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ประเภท Trello แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นการทำงานลักษณะที่มีความยืดหยุ่นมากกับสามารถที่จะประชุมติดตามแล้วก็progress งานได้ด้วย ในส่วนของสถาบันการจัดการพยาภิวัฒน์นะครับ มีการนำตัว Digital Workplace มาใช้แล้ว เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการประชุมออนไลน์ จะเป็นการใช้ Microsoft 365 ก็จะมีตัว Microsoft Teams เอามาใช้อย่างเต็มรูปแบบใช้ในการสอนออนไลน์ ฝึกอบรมออนไลน์ สามารถที่จะรองรับ User หรือว่านักเรียนเข้ามาประชุมออนไลน์ได้พร้อม ๆ กันในปริมาณมากๆ สามารถที่จะส่งไฟล์ได้ record บันทึกเสียงได้ หรือถ้าเกิดว่าใช้ Microsoft Teams ไม่สะดวกก็สามารถที่จะใช้ตัวอื่นได้ เช่นตัว Zoom แต่ว่าตัว Zoom เนี่ยเราก็จะมีการซื้อ license นะครับแต่ว่า Microsoft Teams เนี่ยเราก็ถูก support จาก Microsoft อยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรี ตัวถัดไปนะครับที่เรามีการนำร่องมาใช้แล้ว เช่นตัวแพลตฟอร์มที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถาบันเราก็จะมีใช้ 2 แพลตฟอร์มหลักๆ เช่น Moodle นะครับก็เป็นตัวแพลตฟอร์ม e-learning Moodle เป็น LMS ตัวหนึ่งนะครับ Learning Management System บริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเราใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็รันอยู่บนคลาวด์นะครับตัว AWS ตัว Amazon Web Service สามารถที่จะรองรับ User ได้ปริมาณมากๆนะครับสามารถที่จะ scale เพื่อรองรับ capacity ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มกลางที่จะต้องรองรับทั้งนักศึกษาและก็บุคลากรหรือคนภายนอกที่สามารถเข้ามาเรียนหลักสูตรต่างๆ ของเราได้ด้วย ก็คือตัว MOOC นะครับหรือว่าตัวแพลตฟอร์มมันชื่อว่า edX นะครับการเรียนที่เป็นแบบ Massive Open Online Course ก็สามารถรองรับนักเรียนได้ปริมาณมากๆนะครับเราก็รันอยู่บนตัว Cloud นะครับเป็น Amazon Web Service เช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรามีการนำตัวแพลตฟอร์มต่างๆ มาใช้อย่างแพร่หลายนะครับ นอกจากโปรแกรมหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ที่กล่าวไปแล้วในข้างต้นนะครับ ก็ยังมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ในสถาบัน PIM ซอฟต์แวร์ที่เป็น VPN นะครับ เราสร้าง network ส่วนตัวเข้ามาใช้กับสถาบันนะครับ ย่อมาจากคำว่า Virtual Private Network ประโยชน์ของมันก็คือเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรสามารถที่จะ VPN เข้ามาในสถาบัน แล้วก็สามารถที่จะมาทำข้อมูลหรือว่ารายการต่างๆ เสมือนกับนั่งอยู่ที่สถาบันนะครับ เช่น สามารถทำการเบิกจ่าย การอนุมัติ เบิกค่ารักษาพยาบาล มาอนุมัติซื้อทรัพย์สินต่างๆ ได้ สามารถที่จะตรวจสอบพวกรายการที่เป็น process ต่างๆ ที่ถูกขอไปในระบบอนุมัติแล้วหรือยังทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่สถาบัน ก็สามารถทำงานที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างซอฟต์แวร์หรือวิธีการในการจัดการของเราในลักษณะของ Digital Workplace ตัวหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ทางสถาบันเรานะครับมีการออกแบบแอปพลิเคชัน หรือว่าระบบต่างๆ ให้สามารถรองรับการทำงานแบบ Digital Workplace หรือว่า Work from Home Work Anywhere ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราออกแบบให้เป็นลักษณะของ Web Based ก็คือแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บนั่นเอง มันสามารถที่จะ access ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นเราเดินทางไปต่างประเทศ แต่เราต้องการมาเช็คเกรดตัวเองสำหรับนักศึกษาก็สามารถทำได้นะครับ ดูตารางสอนตารางเรียน หรือ access เข้ามาทำข้อมูลภายในสถาบัน ถ้าเป็นบุคลากรเช่นนะครับ ขออนุมัติวันลา เราก็สามารถที่จะ access ผ่านเว็บแอปพลิเคชันได้ หรือถ้าตัวไหนที่จะต้องมีเรื่องของ security มากๆ เราก็จะไปใช้งานผ่านตัว VPN ซึ่งผมได้กล่าวแล้วในตอนต้น VPN เนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของ security ใช้กับระบบที่ต้องการความปลอดภัยสูง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสถาบันเราที่มีการเอา Digital Workplace มาใช้นะครับ